ไลฟ์เสร็จผมขออนุญาตลบทิ้งนะผมจะให้ดูอันนี้ก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นสูตรที่ว่าเราทำมา <coughs> คือวันนั้นนะให้ไปแล้วนะครับสี่ตัวมาหนึ่งตัวนะครับ เออใช่สี่ตัวมาหนึ่งตัวเอาดูแบตจะหมดแล้ว อันนี้คือเลขสี่ตัวมาหนึ่งตัวนะครับงวดนี้นะครับงวดที่ผ่านมาหนึ่ง สอง สาม ห้ามาทั้งสองมาทั้งสามออกอะไรออกสองนะครับออกเจ็ดสองแล้วก็ออกออกล่างออกสองสาม อันนี้คือที่ให้ไปแล้วนะครับ ให้ไปอีกแล้วอันนี้มาย้ำให้อีกรอบหนึ่งหนึ่งกรกฎาคมสองสี่หกแปดรอบนี้จะเป็นเลขคู่ทั้งหมดเลยสองสี่หกแปดมาหนึ่งตัวล้านเปอร์เซ็นต์มาหนึ่งตัวล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผ่าน อันนี้คือเลขเด่นล่างนะครับเลขเด่นล่างงวดที่แล้วมี หนึ่ง x x หนึ่ง หก x x หก สาม x x สาม แปด x x แปด ถ้าใครเข้ามาดูไลฟ์บอกแล้วว่างวดที่แล้วสามจะมาล่างแล้วก็มาตามคาดนะครับแล้วก็มาตามคาดผ่านนะครับส่วนงวดนี้ครับ ดูสูตรนี้ไปก่อน อันนี้คือสูตรที่ทำเพิ่งเสร็จวันนี้เลยนะสี่สูตรนะครับให้ดูนี่คือสี่สูตรนะขนมไทยหนึ่งกรกฎาคมเลขกำลังวันนะครับมีหนึ่ง <coughs> มีห้ามีแปดหวยออกวันเสาร์นี่คือสูตรทำออกมาสี่สูตรนะครับ ดูไว้ สี่สูตรไลฟ์เสร็จลบทิ้งนะครับใครจะแคปใครจะอะไรเลยผมลบทิ้งเลยนะผมไม่ให้ดูนะ เพราะเวลาให้มาเวลาให้มาเข้ามาดูแล้วไม่มาดูนะครับอันนี้คือสี่สูตรทำออกมานะครับรัฐบาลชนสี่สูตรเลขที่จะมาล่างจะมี ห้า เอ็กซ์ เอ็กซ์ ห้า สี่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ สี่ หก เอ็กซ์ เอ็กซ์ หก แปด เอ็กซ์ เอ็กซ์ แปด นะครับ นี่ครับ ดับล่างนะงวดนี้ดับเจ็ด เจ็ด ไม่รู้ดับอยู่ไหมแต่ว่าสถิติเจ็ดไม่มาเลยนะครับสำหรับล่างดับเจ็ดดับเก้าแล้วก็ดับสองอันนี้จะเป็นดับล่างนะ เจ็ด เก้า สองเด่นล่างนะครับจะมีศูนย์มีสองมีสามมีห้ามีหกมีแปดนะครับมีศูนย์มีสองมีสามมีห้ามีหกมีแปดอ่ะไม่เชื่อดูสถิติ แบตหมดแล้ว ศูนย์ เดี๋ยวเอาเอฟเฟกต์ออกก่อนมันมองเห็นไหมครับถ้าเราสังเกตเนี่ยถ้าเราสังเกตดูนะเลขที่จะออกบ่อยมากนะครับจะมีเลขอะไรจะมีศูนย์นะครับแล้วก็ มีสอง มีสามมีห้า มีแปด มีสี่แล้วก็มีหก เนี่ยสังเกตดูได้เลยนี่ ไล่ดูครับเลขที่มาบ่อยสำหรับวันเสาร์จะมีเลข จะมีเลขอะไรศูนย์ครับ มีศูนย์โผล่ออกมาหนึ่งนี่ดับตายเลยดับอนาถไปเลยหนึ่งเนี่ยเห็นไหมหนึ่งไม่โผล่เลยไม่โผล่กี่งวดเนี่ยนับนับดูแสดงว่างวดนี้หนึ่งน่าจะไม่มานะครับหนึ่งน่าจะไม่มาล่าง หนึ่งก็เห็นไหมศูนย์มีหนึ่งมีไหมหนึ่งไม่มีเลยหนึ่งดับล่าง แสดงว่าหนึ่งดับล่างแล้วอันนี้ต่อไปจะเป็นเลขอะไร ต่อไปจะเป็นเลขสองเลขสองก็มีน้อยมีป่าปลายนะครับดูตรงนี้เลยไม่ต้องดูหรอกเช็คตรงนี้ นี่ แต่ถ้าเห็นไหมงวดนี้เด่นล่างสี่สูตรที่ทำออกมาได้ <coughs> มันชนห้าชนสี่ชนหกชนแปดนะครับส่วนอันเนี้ย ดับ ดับ หนึ่งเนี่ยดับ ดับหนึ่งแต่เจ็ดไม่แน่เจ็ดไม่เจ็ดไม่รู้แต่อันเนี้ยคิดว่าน่าจะดับแต่เด่นน่ะก็จะมีห้ามีสี่มีหกมีแปดนะครับเห็นไหมหกกับแปดเนี่ยมันมันอยู่ข้างบนศูนย์นี่ไม่แน่ใจนะครับเพราะศูนย์เนี่ยได้ศูนย์มันศูนย์มันมันมันไม่ชนแต้มศูนย์มันชนศูนย์มันมีแค่สองสูตรแต่ชนสุดก็คือห้าเพราะฉะนั้นงวดนี้อย่าประมาทเลขห้าแล้วห้าเป็นเลขกำลังวันของวันเสาร์ด้วย ห้าเป็นกำลังของวันเสาร์นะกำลังวันมีหนึ่งมีห้ามีแปดอันนี้คือสูตรนี่คือสูตรที่ทำออกมาให้ดู มันชนกันเห็นไหมครับมันชนกันสี่หกแล้วก็แปดมันชนกันสองสูตรแล้วเพราะฉะนั้นงวดนี้ล่างเนี่ยสี่หกแปดเนี่ยมาแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าสี่จะมาหรือหกจะมาหรือว่าแปดจะมาเพราะเมื่อกี้เห็นไหมนี่สูตรสูตรมันนี่ครับไม่ได้เก่งนะครับทำไปตามสูตรแล้วก็ไม่ต้องมาด่าไม่ต้องมาว่าแล้วก็ฝากพี่ๆ YouTube ด้วยนะครับเดี๋ยวมันต้องมีคนเอาไปทำเกาะกระแสโน่นนี่นั่นแล้วแต่ครับอยากด่าด่าเลยแต่ถ้า ด่าพ่อล่อแม่นะจะเอาให้เป็นเคสตัวอย่างเลยนะครับเห็นไหมห้าสี่หกแปดเลขชนกัน เลขมันชนกันที่สูตรนี้ เห็นไหมครับสี่หกแล้วก็แปดคนเริ่มเข้ามาแล้วแบตก็สีเบิดแล้วอีหลี สูตรนี้นี่เห็นไหมรอบที่แล้วเข้าเข้าบนเข้าล่าง นี่เข้าบนเข้าล่างนี่เห็นไหมนี่เข้าบนเข้าล่างนะครับ แล้วก็นี่เข้าสามอ่ะ ใครพร้อมจะเอาแล้วพิมพ์คำว่า ปู่ให้รวยมา จะสามร้อยแล้วแต่แบตก็จะสี่เบิร์ดแล้วใครพร้อมแล้วจะแจกลอตเตอรี่หนึ่งคู่ ลอตเตอรี่หนึ่งคู่แม่เร็วพิมพ์ปู่ให้รวยมาแบตเบิดแล้วแบตสิเบิดแล้ว พิมพ์ปู่ให้รวยมาครับให้ดูลอตเตอรี่หนึ่งคู่ที่ซื้อ ลอตเตอรี่ครับชอบซื้อไม่ชอบผ่านระวังเลขระวังเลขหลบด้วยงวดที่แล้วให้สองเก้าออกสามศูนย์ลอตเตอรี่หนึ่งคู่หาเก็บไว้ชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านผมเป็นคนผมไม่ใช่เทวดาผมไม่ใช่พระเจ้าเพราะฉะนั้นใครจะด่าในนี้ไม่มีคนด่าหรอกแต่แต่เวลาเอาคลิปไปทำนำเสนอมันจะมีคนบอกอุ้ยเก่งจังเลยเลขก็ให้ไม่เข้าลองเปิดใจก่อนนะครับว่าเข้าให้เข้าไม่เข้านี่สามแปดแปดสามให้คู่เดียวนะครับให้แค่คู่เดียว ถ้าเก่งบอกว่าเลขไม่เข้าลองพิจารณาก่อนนะครับนี่นี่คืออะไรเข้าหรือไม่เข้าลองดูก่อนนะครับนี่ เด่นมาสองเด่นหนึ่งเด่นหนึ่งเนี่ยมาสองตัวเลยเนี่ย เข้าหรือไม่เข้าลองเปิดใจก่อนนะครับแล้วใครมานั่งพูดครับว่าเด่นล่างมีสาม สาม เอ็กซ์ เอ็กซ์ สาม เออถามก่อนนะครับเพราะฉะนั้น ก็ลองเปิดใจก่อนนะครับในนี้ไม่มีใครว่าผมหรอกแต่ว่ามีพวกที่ชอบเกาะกระแสแหละจะเอาไปด่าเอาไปว่าชอบซื้อเลยนะ อ่ะลอตเตอรี่นี่ซื้อมาห้าใบครับ อยากแคปแคปไปได้นะอยากไปซื้อเหมือนผมก็ไปซื้อเลยนะครับเผื่อเราจะมีโชคร่วมกันผมซื้อหนึ่งแปดสาม ห้าแปดสาม สองแปดสาม เก้าเก้าสามแปดแล้วก็ศูนย์สามแปดผมซื้อแค่นี้นะครับ เอาแม่รีบแคปแบตผมเบิดแล้วหมดจริงๆนะครับ เบอร์ของผมคนที่กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแบตไม่มีแล้วนะครับเหลือ แปดเปอร์เซ็นต์ โอเควันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีใครดูได้ไม่ทันก็ดูย้อนหลังเอานะครับเออดูย้อนหลังเอานะครับ <coughs> แล้วก็ นี่แหละ อาทิตย์หน้าเนี่ยแหละครับ จะไปหาปู่